สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องเนาะครับผม เอาพี่น้องครับผม มื้อนี้ ก็มาตาม เซียน อนุชาให้เนาะพี่น้องเนาะเซียนอนุชาให้พี่น้องครับผม ได้ยินว่าเราให้เลข แม่นยำนะครับเนาะก็เลยไปตาม มาให้พี่น้อง FC เนาะครับเนาะได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้อง ว่าเซียนอนุชาเราสิ มีความสามารถ เอาแนวทางดีๆมาให้พี่ให้น้องบ่ครับเป็นคลิปแรกของเราคือกันพี่น้องคลิปแรกเนาะครับเนาะ คลิปแรกของเรา เราสิผ่านบ่ผ่าน ก็อยู่ที่ คลิปเราครับผม แนวทางของเราที่เสียมาฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องยอมรับได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิยอมรับแนวทางของ เซียนอนุชาได้บ่พี่น้องนะครับเนาะเพิ่นก็มี แนวทางที่ดีแม่นยำมั่นคงอยู่พี่น้องนะครับเนาะ จังได้เอามานำเสนอพี่เสนอน้องนะครับของเซียนอนุชาเนาะครับผมเดี๋ยวสิให้เราจับคู่จับคิงให้พี่น้องเนาะครับเนาะจับคู่ให้ เพื่อที่สิเอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องได้รู้จัก คุ้นหูไปนำกันเนาะว่าเซียนอนุชาของเราเนี่ย สิดีพ่อบอพี่น้องถ้าดีพ่อก็ติดตามเราพี่น้องเนาะถ้าบ่ดีพ่อเฮาก็ต้องถอยพี่น้องมันก็ต้องเป็นตามนั่นล่ะพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องเฮาสิได้ไปเบิ่งไปชมแนวทางของ เซียนอนุชาเนาะครับเนาะว่าแนวทางเราสิ ดีพ่อบอที่เอามาให้พี่ให้น้องเอาครับผมไปเบิ่งนำกันครับ งวดวันที่16มิถุนายนได้พี่น้องเด้อ แล้วก็นั้นเป็นจังไดก็แคปหน้าจอเราไว้พี่น้องไปเป็นหลักฐานยืนยันในการ เบิ่งการชม ว่าแนวทางเรา เข้าหรือบ่เข้าหลุดหรือเข้าเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่16มิถุนา2566พี่น้องเอาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่16มิถุนาเซียนอนุชาจับคู่ให้ความพี่น้องเซียนอนุชาเนาะ พี่น้อง อนุชา พี่น้องเซียนอนุชา พันแท้ นะครับเอาพี่น้อง เซียนอนุชาพันแท้นะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เบิ่ง ของเล่าแท้บ่แท้ปลอมบ่ปลอมพี่น้องเดี๋ยวก็ได้เห็นกันนะครับงวดวันที่16นี่เห็นแน่นอนพี่น้องครับผม เซียนอนุชาวิ่งบนล่างครับผมวิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะ วิ่ง บน วิ่งบน4พี่น้อง นะครับเนาะ จับคู่ให้มีหยังพี่น้องไปเบิ่งกันกับ เซียนอนุชาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องไปเบิ่งกันว่ามี4หยังพี่น้อง4 1พี่น้อง4 4พี่น้อง4 5พี่น้อง4 7พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องพี่น้องครับนี่ก็คือแนวทางของเซียนอนุชาพันธุ์แท้ได้พี่น้องเด้อพี่น้องจับตาเราเบิ้งนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอเราไว้งวดวันที่16เราสิผ่านบ่ผ่านพี่น้องอันนี้ก็เป็นคลิปแรกคลิปใหม่สดๆของเราพี่น้องนะครับเอามาฝากทางช่องมาฝาก FC ของพ่อใจดีสุผู้สุคนครับผมมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักกะจัด ขัดกะผ่านเอาเซียนอนุชาไว้ในใจแน่พี่น้องครับผม ต่อมาเลขล่างวิ่งหยังวะที่พี่น้องเอาไปเบิ่งกัน วิ่งล่าง ของเราสิเป็น เข้าตาถึกใจพี่น้องบ่นะครับ วิ่งล่างเนาะพี่น้องวิ่งล่างวิ่งล่าง8พี่น้อง วิ่งล่าง8เนาะพี่น้อง นะครับ วิ่งล่างไปที่8พี่น้องจับคู่ให้มีอย่างแน่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องอ่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ81พี่น้อง นะครับ84พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานได้พี่น้องบ่ว่ากันเด้อนี่เป็นคลิปใหม่คลิปแรกกันบ่มั่นใจยังกะพี่น้องกะเบิ่งแล้ว กะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อสิได้เป็นแนวทางเบิ่งงวดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราผ่านก็ตามเราพี่น้องนะครับผม ถ้าบ่ผ่านก็บ่เป็นหยังพี่น้องมักกะจัดเล่าขัดกะผ่านบ่เป็นหยังบ่ว่ากันพี่น้องมันเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเอ้า พี่น้องครับผมนี่ก็คือแนวทางของเซียนอนุชาเนาะครับเซียนพันธุ์แท้เนาะ16 มิถุนา2566พี่น้อง เซียนอนุชาพันธุ์แท้ วิ่งบนเนาะครับไปที่4พี่น้องเม็ดเดียวเขียนได้พี่น้องนะครับ เป็นมักครับผม นะครับ จับคู่ให้พี่น้อง 41 44 45 47พี่น้อง ล่างวิ่งหยังพี่น้องล่างวิ่ง8พี่น้อง8หยังพี่น้อง81 84 85 87ครับพี่น้อง นี่แหละครับเซียนอนุชาก็เพิ่งดูจากเล่าเนาะครับเนาะกะบุงพวกเพื่อนฝูง เขาก็ว่าเราก็ให้แนวทางที่ดีอยู่พี่น้องธรรมดาก็มีเขามีหลุดบ้างนะครับเนาะ งวดนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นมาให้พิเศษมาฝากทางช่องเป็นพิเศษเนาะพี่น้อง ก็เลยเอานำมาเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้แย่งได้ชมกันเนาะพี่น้องว่าแนวทางของเราถูกตาถูกใจพี่น้องบ่นะครับคันถูกตาถูกใจพี่น้องก็ จำชื่อจำเสียงเราไว้เซียนอนุชาไว้พี่น้อง นะครับงวดวันที่16ให้พี่น้องแคปหน้าจอเราไว้ นะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เอาไปติดตามงวดหน้าครับผมว่าแนวทางของเราสิเข้าบ่หรือสิหลุดบ่แม่นยำมั่นคงบ่พี่น้องเพื่อให้พี่น้องพึ่งพาอาศัยได้บ่เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอของเซียนอนุชาไว้แล้วก็อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนี่ได้ครับเด้อ ให้ใจกันซึ่งกันและกันพี่น้องพ่อใจดีนำแต่สิ่งดีๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ ขอให้พี่ให้น้อง FC พ่อใจดีแฟนคลับแฟนช่องจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต FC ครอบครัวพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ นะครับผมต่างฝ่ายต่างพึ่งพาอาศัยกัน มีน้ำจิตน้ำใจดีต่อกัน นี่มันสิมีความเจริญพี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจอแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับ งวดหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม